สบายดีทุกคนเนาะอ่ะกะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะที่ว่านำจะมาเทรดเก็บพอร์ตสิบเปอร์เซ็นตะ์เนาะทุกคนเนาะของพอร์ตเนาะก็คือหนึ่งพันเหรียญเนาะอ่ะ EP นี้จะเป็น EP เจนะ็ดเนาะทุกคนเนาะจะเป็น EP เจนะ็ดเนาะซึ่งว่าการไล่เมื่อเติบเนาะที่นำไปมีเวลาเก็บเนาะเพราะว่าติดทุระส่วนตัวเนาะทุกคนเนาะการยุ่งยากแน่เนาะกะมือนี้ก็จะเป็นอีกมือหนึ่งเนาะมือนี้แม่นมือวันทีนะ่สิบสองเนาะทุกคนเนาะ อ่ามือวันที่สิบสองเนาะอ่ามื้อนี้เราก็จะมาเบิ่งกันเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะทุกคนเนาะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวนำกับสิบมาเทรดพาหาเงินเนาะอ่าเรามาเบิ่งกันเนาะพอดทองอดเท่าไหร่เนาะเพราะว่าอีพีหกในนำเทรดอยู่มือวันที่แปดเนาะที่จริงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าที่จริงเนาะถ้าทุกคนมีเวลาเนาะนำอยากให้เทรดเก็บในส่วนของทุกๆมือเลยนะแพงเป็นการดีเนาะแต่ว่า อันนี้นำสนะดวกเนาะเรื่ว่าบางครั้งกับบุคคลครั้งว่ามีบ่มีเวลาเนาะซึ่งว่าวันที่แอาที่เที่สนะิบสิบเนาะกะเป็นเวลาพอดี4มือพอดีเนะาะกะแสดงว่าอาน้ำจะได้เก็บ40%ของพอรนะ์ตเนาะอ่ะเดี๋ยวมาประเบิงกันเนาะอ่าพอร์ตของน้าํากะปันจาก1น0 0งนเหรียญมาหอดูสอยูกสิบห้านะ่งห้าเนาะแสดงว่าพอร์ตมือวันที่เก้านำต้องเก็บอยู่290%รนะ้เนาะสิอเนาะ วันที่สิบจะเก็บอยู่สามร้อยเป็นห้าร้อยเนาะสิบเอดจะเก็บอยู่อ่าประมาณสามร้อยคือกันเนาะวันที่สิบสองก็จะเก็บอยู่ประมาณสี่ร้อยเนาะรวมๆแล้วห้ารวมประมาณอ่ะประมาณพันหนึ่งเนาะมันมาเราทุกคนเนาะอ่าวันที่เดี๋ยวํำไลน์ให้เบิร์กันเอาว่าวันที่สิบเนาะอ่าวันที่แปววันที่เก้านี่เก็บ สองร้อยเนาะวันนี้สิบมีเก็บสามร้อยเป็นห้าร้อยเนาะห้าร้อยบวกให้หกร้อยเนาะกะเป็นพันเอดเนาะการวมรวมแล้วมือนี้น้ำจะได้เก็บอยู่พันสองเนาะเพราะผ่านมาสี่มือเด้อทุกคนเนาะอ่ะน้ำสิปรับเงินเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะํำสิปรับเงินเลยเนาะโอเคทุกคนเนาะออเดอรนนี้เนาะทุกคนเนาะอ่ะเซลล์หอมหนึ่งเนาะขายหอมหนึ่งเนาะอ่ะขายหอมหนึ่งอ่ะขาย ขายอยู่หกร้อยเนาะขายอยู่หกร้อยเพราะว่าหลายหลายคนถามอาจารย์เนาะการเทรดนี่เทรดอ่าเอิ้นว่าเวลาเอาเทรดเก็บนี่ต้องรอตอนใดเนาะอ่ากะสลายเนาะสลายจะรอตอนที่ว่าเอิ้นวมาบ่เมนว่ายูยูสี่เข้ามาเทรดเลยเนาะจะรอตอนตลาดที่ว่างามเนาะตลาดที่ว่าไม่มั่นใจเด้อทุกคนเด้อเนาะเอิ้นว่าในจุดที่ว่าเอาสมมั่นใจสุดละเนาะหรอว่าตลาดงามสุดเนาะคือแบบนี้เนาะเป็นเทรนขาขึ้นขาลงเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะ เก็บอยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเนาะอ่าอ่าแสดงว่าพอตของน้ำเนาะยังอีกเนาะแสดงว่าขั้นเก็บหนึ่งพันสองร้อยกะจากเมื่อกี้สองพันเก้ากต้องเป็นสามพันเก้าเนาะสามพันเก้าพอดีพอตต้องเป็นสี่พันเนาะขาดอีกห้าร้อยเนาะทุกคนเนาะขาดอีกห้าร้อยเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวฮัมาบิ่งกันอีกเนาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนอ่ะบายฮับหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่ะนับบายฮับหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อ่ะไม่นี่เนาะไม่นี่กะบโบมันใจไปไหเพราะว่ามันรุดมันรุดฐานของมันลงเนาะทุกคนเนาะกามาเบิงว่าอ่อยู่ในออทำให้ต่าสุดเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าในจุดตอนที่เข้าออเดอร์เนี่ยทุกคนอ่ะมาเบิงกันว่ามาซีวินหรือซีลอตเนาะทุกคนเนาะอ้อเนาะรุดลงเลยเนาะรุดเพกลงไปเลยเนาะเบิงว่าสีขึ้นได้บอขึ้นได้บอเนาะทุกคนเนาะมันต่ำกันที่ขึ้นได้บอสองหนึ่งโอเคขึ้นบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะบเป็นอย่างนราทุกคนเนาะอ่ะไม่นี่กะอามสิไปหนึ่งพันแปดร้อยเลยเนาะคือการเทรดเราทุกคนเนาะอ่าต้องลบเนาะต้องหลบอยู่ประมาณเกินว่าเครื่องหนึ่งของพอร์ตเนาะทุกคนเนาะอ่าคันเครื่องหนึ่งของพอร์ตนำกสิยุดเนาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนอ่ะเอเดอรนนี้ายขึ้นหอมหนึ่งเนาะทุกคนเนาะาบขึ้นอีกหอมหนึ่งเด้อ เนาะมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะว่าซีวินหรือว่าซีลอตเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะซีเปลี่ยนทีนีนนะ้เนาะทุกคนเนาะโอ้เนาะโดนตลาดเทขายอย่างหนักเลยเนาะทุกคนเนาะเบิ่งดูเนาะซีวินหรือซีลอตเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นเบิ่งนํำกันเด้ทุกคนได้ ่มบินนะทุกคนเนาะเดี๋ยวฮอบมาเบิ่งกันอีกเนาะทุกคนเนาะปกติฮอบก็ต้องหยุดนะทุกคนเนาะสำหรับการเทรดเนาะอ่ะเดี๋ยวฮอบไปต่อกันนะทุกคนเนาะอ่ะฮอบนี้ก็คือในในมาถึงขนาดนี้แนละ้วทุกคนเนาะนำกระเซียงเลยโอเคใบหนึ่งหอบเนะทุกคนเนาะอ่ะใบหนึ่งหอบเนาะเพราะว่า น้ำคิดว่าตลาดน่าจะกลับตัวเป็นเทรนด์ขาขึ้นได้แล้วแหละเนาะทุกคนเนาะเนาะอ่ะเอามาเบิ่งกันใบอีกหนึ่งหอบเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันเนาะโอ้โหแห่งขายมาแหงขนาดเนาะทุกคนเนาะแหงขายแบบจนซุดแม็กเลยเนาะทุกคนเนาะแหงขายเนาะเบิงเนแหงซื้อมาบ่แหงซื้อูได้บ่คันแห่งซื้อมาประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในดิดขึ้นได้เลยเนาะโอเคสวยเนาะทุกคนเนาะ อ่าสวยเนาะทุกคนเนาะอ่า,อาเป้าหมายของน้ำแมนอยู่ประมาณสองพันเก้าก็ไปอยูระมาณสี่พันเนาะทุกคนเนาะประมาณสนะี่พนะันเนาะมประมาณสนะีณ 4, นะ่พันเนาะทุกคนเนาะอ่ะไม่นี่ใบขึ้นอีกหอบหนึ่งจังหวะงามๆเนาะทุกคนเนาะอ่ะ บายคืนนี้หอบหนึ่งเป็นเทรนขาขึ้นนะทุกคนเนาะนะครับนะมาเบิ่งกันว่ัศินหรือซีรอดเนานะไม่นี่กระจัดอยู่ในถาไม่ตายเนาะหรือว่าออเดอร์ทีค่อนข้างว่ามั่นใจเนาะทุกคนเนาะอ่าเทรดตามลักสูตรการเย็นของเฮาเนาะตัวตามคอสของเฮาเนาะมาเบิ่งกันเนะาะวัศินหรือซีรอดเนาะทุกคนเนาะอ่ารุ่นนำกันเนาะตื่นเต้นแหงเนาะขึ้นได้บ่ขึ้นได้บ่บทุกคนเนาะเอ้ยรุ่นนำกันเสียน์นำกันเด้อทุกคนเนดะ้อ โอกาสทุดท้ายจะมาหรือบมาทุกคนโอกาสทุดท้ายโอเคพร้อพค้างบอกนี่ค้างบอกโอเคเนาะสามพันสองแล้วะทุกคนเนาะอ่ะสามพันสองอะไรนี่ต้องการอีกอ่าแปดร้อยเนาะทุกคนเนาะต้องการอีกแปดร้อยเนาะต้องการอีกแปดร้อยเนาะไปพันหนึ่งเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะไปพันหนึ่งเลยเนาะอ่ะมาเบิ่งกันออเดิ์นี้เนาะทุกคนเนาะอ่ะมาเบิ่งกันเนาะ โอเคทุกคนอ่ะใบอีกขอบหนึ่งใบขึ้นอีกหอบหนึ่งเนาะใบพันหนึ่งเลยเนะหาะหากไม่นี่ชนะเฮากัสี่ยุดเนาะเพราะว่าได้ตามเป้าของเราทุกคนเนาะอ่ะสำหรับการเทรดเราทุกคนเนาะนำก็อยากบอกทุกคนไาคือถ้าเฮาเก็บ10%ทุกมือมันจะดีเนาะถ้าเฮาปะปะ,ปะ,ปะไปคือนําแบบนี้แล้วกับมาหว่บกันแบบเดียวมันค่อนข้างว่าเสี่ยงเนาะถ้าเฮาบ่มีความหูและประสบการณ์นในการเทรดนี่นําบอกว่ายากๆยาเนาะ เพราะว่าเขาจะมาเทรดหวบ40เปอร์เซ็นแบบนี้เลยเนาะมันหยากหักเนาะโอเคสวยเนาะทุกคนเนาะอ่ะอันนี้เป็นสเตตเมนต์การเทรดเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นสเตตเมนต์การเทรดเนาะของมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะอ่ะกะเกือบบ่รอดเนาะจนแบบได้เบิร์ดพอต,ตอีหลนะีเนาะก็ปั้นขึ้นมาเนาะทุกคนเนาะกะมื้อนี้กะเก็บได้อยู่สรุปแล้วกะไปตามเป้าเนาะทุกคนเนาะ งบอยู่หนึ่งพันเหรียญเก็บสิบเปอร์เซ็นต์เนาะคือมือนี้เป็นสี่มือเนาะที่ว่าบริเก็บเนาะแต่ว่าถ้าทุกคนกันเทรดเนาะถ้าทุกคนโบทันทุกคนก็เก็บมือใดท่านก็เก็บสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เนาะแต่สําหรับนำเนาะเพราะว่านำมีรถแมพของนำเนาะว่าโอเคเนาะตั้งเป้าไว้สามเดือนเขาจะได้เท่าไหร่เนาะอันนี้นำก็ได้เทรดเก็บตามเป้าเนาะทุกคนเนาะอ่ะ อันนี้การแสดงให้เห็นว่ามันทุลักทุเรีเนอะกการเทรดกับบริ้วาง่ายเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะสำหรับทุกคนที่ถามนํว่าอาจารย์ก่อนจะเทรดนี้ต้องรอตอนไหนบอกเลยว่าต้องรอตอนตลาดมันงามแล้วจังเทรดเนาะสลายน้ำกระดังเบงตลาดก่อนเนาะมันได้แม่นว่าหันลัจิมาเข้าเทรดเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะใคที่จะลงทุนเนาะให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนเนาะสำหรับนําแล้วเนาะอ่าพฟตฟอร์มใดที่หาเงินง่ายเนาะที่เอื้อนว่า มีความมั่นคงแล้วก็เอิ้นว่าหลายๆอย่างให้กับเฮาตอบโจทย์กับเฮาหลักๆเนาะนำกระเทมตาม MACD เนาะอินดิเคเตอร์อย่างต่างๆแล้วก็ย้อนเบิ่งประวัติที่ผ่านมาของตลาดเนาะพยายามเนาะทุกคนเนาะอ่ะผู้ใดที่อยากจะปันพอร์ตกับงบคือเก้าเนาะงบหมื่นเหรียญกับเก็บสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือพันเหรียญเนาะงบพันเหรียญกับเก็บสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยเหรียญเนาะงบร้อยเหรียญเก็บสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสิบเหรียญเนาะ มีงบสิบเหรียญก็เก็บสิเปอร์เซ็นต์ก็คือหนึ่งเหรียญเนานะทุกคนเนาะอ่สะสัญญาเนาะการปั้นเนาะพายซีปั้นแบบใดปั้นแล้วถอนเลยเบาหรือว่าสิปั้นเป็นระยะยา,าวตามน้ำก็ได้เนาะผู้ใดที่กำลังสิปั้นเนาะอ่ะซีเอ็มกันเข้ามาเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้เป็นมื้อวันทีนะ่สิบแปดเนาะพอดีวันที่เสารเนาะวันที่เสาร์นำจะแจกเนาะนำจะแบ่งพอร์ตตัวนี้ไปแจกเนาะจำนวนอยูเสารรางวัลเด้อทุกคนเด้อเนะาะ